มื้อนี้นอนเว็นบ่ได้มาขายของนะครับพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งมันสำปะหลัง ที่ปลูกในนาข้าว ระบบธรรมชาติ อายุ 2 เดือนกับอีก 2 วัน พี่น้อง พามาเบิ่งความสมบูรณ์ของเขาพี่น้องเนาะ กะบ่ได้มาขายของดอกพี่น้อง กะมาเว้าสู่ฟัง เพราะว่ามันสำปะหลังของผมแปลงนี้ฮองพื้นขี้หมูเนาะ ขี้หมูอัดเม็ด อันกระสอบ 25 โล พื้นที่หม่องนี้เป็นพื้นที่ 9 ไร่ครับเนาะ อันฮองพื้นไป 25 ถุงปุ๋ย ถุงละ 25 โลนะครับ พี่น้อง พามาเบิ่งความสมบูรณ์ เบิ่ง 2 เดือนครับเนาะ โอ้ จะแม่นถืกใจหลาย หม่องบ่งามก็มีครับ มันเป็นดินโพน เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่ง พามาเบิ่งความสมบูรณ์ แล้วถามว่านอกจากนั้นได้ใส่หยังอีกบ่ 1688 สามกระสอบ พื้นที่ 9 ไร่ กับฮอง กับขี้หมูอัดเม็ดเนาะพี่น้อง เนี่ยหม่องบ่งาม ดินโพนพี่น้องเนาะ หญ้าก็เอายากยาก โอ้ย ขนาดหน้าแล้งเลยพี่น้อง มันนาเนาะ พู้น นี่ นี่ดินโพน เป็นเวิ้ง เป็นเวิ้ง ไถก็บ่เข้า โอ้ สมบูรณ์อีหลี นี่ นี่พี่น้อง เบิ่งความสมบูรณ์ มันสิแตกใบมาจั่งซี้แหละครับ กับตาใบเขาเนาะ มันสิแตกใบมาจั่งซี้ เดี๋ยวผึ้งก็มาตอม ความสมบูรณ์เบิ่งง่ายๆครับ แต่เว้าไปแล้วก็ผู้ใดสนใจขี้หมูอัดเม็ด เดี๋ยวลองโทรมาคุยกันก่อนได้เด้อครับ เดี๋ยวผมถิ่มเบอร์ไว้ใต้คลิป